สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FC BallThai กินเที่ยวดูบอลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณครู
ค่ะวันนี้เราจะมา DIY รถของเรานะคะ ให้เป็นรถนอนค่ะ
ใช่ครับรถคันนี้ของเรานั่นเองครับ ดูได้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน CRV ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาเป็น รถนอนนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวที่ต่างๆ เราก็ไปกางเต็นท์นะครับ ปกติแต่ว่าบางทีฝนตกอะไรมันก็เกิดความเฉอะแฉะแล้วก็ไม่เกิดความสะดวกสบายงั้นเราเห็นว่าเอ๊ะไปเจอคลิปของฝรั่งทำไมเขาทำได้ ก็เลยลองมาทำดูนะครับ เดี๋ยวเรามา DIY แล้วกันกันครับ ด้วยรถ เอส ยู วี นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมการ DIY ของเรานะครับ ก็ฝากช่อง FC BallThai กินเที่ยวดูบอลไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่เราจะมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เดี๋ยวจะทำออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่เคยทำเป็นการทำครั้งแรกก็ลองดูนะครับ เพื่อดัดแปลงนะครับทำให้รถเราได้นอนได้สบายขึ้นนะครับ ก็ไปที่ไหนเราก็จะได้ แคมปิ้งแบบสนุกสนาน แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยแรงเวลาเก็บเต็นท์ต่างๆ แล้วก็นอนในรถไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงเราได้อุปกรณ์เราก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมาแล้วนะครับ เพราะว่า ที่ที่คิดจะมาทำก็ว่าแผ่นไม้อัดที่เห็นอยู่ด้านหลังเราเราไม่ได้ซื้อนะครับพอดีมีเตียงของเราซึ่งพังแล้วเป็นเตียง
เตียงนอนค่ะ
นอนเราก็เลยเอาแผ่นนั้นมาทำโดยการที่เราซื้อไม้มาก็แค่ไม้อ่าไม้ระแนงนะครับ ซื้อมาแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับนั่นคืองบประมาณของเราส่วนอุปกรณ์ช่างเราก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อพวกตะปงตะปูบ้างนิดหน่อยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมกับพวกน็อตต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำแล้วผลงานจะออกมาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง FC BallThai ของเรานะครับกินเที่ยวดูบอลนะครับ เราไปลุยกันเลย
ค่ะ ค่ะ
มาตรงนี้ฟุบ แปดสิบ
นี่นะคะก็จะเป็นไม้ที่เราตัดแล้ว นะคะ ก็จะมีแผ่นไม้อัด แล้วก็อะไรนะพี่นัทไม้ระแนง
อ่าขอบเลย
นี่คือชิ้นส่วนที่เรา ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ ใช่เดี๋ยวเราจะประกอบเป็นชิ้น
ครบแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปดู
ประกอบ
การประกอบเนาะ
ใช่
ค่ะ
ใช่เห็นตอกตะปูทุบๆๆเลย มันก็จะไม่แตกเลยเพราะว่าเรา นี่มาก่อน
เอาวางไว้บนนี้เลย อันนี้เราทำอะไรกันคะ ตัวโครงใช่ไหมคะ
ตอนนี้กำลังทำตัว โครงตู้จ้ะ นี่ทำเป็นตัวโครงของ ชุด ตั้งเบาะนะครับเป็นโครงไม้ โอเคแหลมมาก อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ทำง่ายๆนะครับนี่เราทำแบบ ทำให้ดูแบบ DIY แบบงบน้อยกันเลยทีเดียว นะครับ
ขนาดนี้แล้วแต่ ขนาดของรถ
ขนาดของรถแต่ละคันนะครับว่าขนาดไหน แล้วก็ได้เลยครับผม
นี่นะคะเราก็จะได้เป็นโครงสี่เหลี่ยม ใช่ไหม
ใช่แล้วครับเรียบร้อย
ขนาดขนาดจะเท่ากับความกว้างของรถ นะคะ
ใช่ครับ
ของเรานี้จะเป็น CRV
ใช่แล้วครับไปแล้วก็เอาแผ่นมาใส่ เดี๋ยวเราใส่เราใส่ให้ดูนะครับ
แผ่นไม้ที่ตัดไว้
แผ่นกระดานนะครับผมเราก็มาตั้ง
มาเป็นกระดาน
เห็นนะครับพอดีเลยเข้าล็อกเป๊ะ
นี่
แค่นี้ เราก็นอนได้สบายนะฮะ
โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวดูต่อนะคะ เดี๋ยวทำกันต่อไปเลย
ใช่
ตอนนี้เราก็เอาไม้อัดที่เราเตรียมไว้นะคะ มา
ใช่แล้ว
วางไว้ข้างบนโครงเนาะ
ใช่ เราก็จะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ในการนอนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ตักอันนี้เราจะยึดกับอะไรคะเนี่ย
จับอันนี้เลยจ้ะ
เรียกว่าตะปูเกลียว
ใช่
พอเราเจาะรูนำเขาเรียกอะไรนะนำทางก่อนใช่ไหมอ่ะ
น้ำร่องน้ำร่อง
เออนำร่อง <laughs> นำทาง
น้ำทางก็ใช่แหละมันก็คือความหมายเดียวกันเนาะ
ถูกไหมอ่ะ
ถูกแล้ว
เพราะไม่ใช่ช่างก็เลยไม่รู้นะคะ
นำร่องเสร็จเราก็
ใช้ใช้ภาษาช่างไม่เป็น ก็เรานำร่องเสร็จแล้วเราเราก็ใช้ตะปูเกลียว
ใช่เพื่อความ
ตอกหรืออะไรหรือยังไง
ขันเข้าไปครับ
อ๋อขัน
เพื่อให้มันแข็งแรง
ขันนี่เราใช้อะไรอ่ะ สว่านช่วยเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช้สว่านในการขัน ขอถอดอันนี้แป๊บหนึ่ง
เหมือนมันเบี้ยวเลย
เบี้ยวเห็นปะ
เออมันเบี้ยวเนอะ
ร้อนเบี้ยว
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้ไหมเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวโอ้ยจมเลย
เอออ่าเรียบร้อย
ที่นั่นไม่ใช้สว่านเจาะร้อน
อันนี้มันแบบอ่อนไงเดี๋ยวนะ อย่าไปจับมันนะ
เหลือมุมสุดท้ายแล้วค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็เราทำกล่องสำหรับวางเป็นรูปฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะใส่แผ่นที่สองแผ่นที่สามสำหรับวางบนรถแล้วก็เสร็จแล้ว ง่ายๆครับ ไม่ไม่เหนื่อยมากลองไปทำกันดูครับ ดูผลงานเสร็จแล้วครับ
นี่นะคะ นี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะเอาไม้ข้างล่างออกอันนึง ใช่ไหม
ฝั่งนู้นเพื่อให้เข้าออกง่ายนะฮะวันนี้เพราะว่า
เพราะว่าเราจะทำเป็นที
เป็น่ช่องเก็บของ
อ่า
เราก็จะใส่เป็นพวกกล่องกล่องบล็อกเข้าไปฮะก็ได้
นี่นะคะ อ่า เราเอาไม้ออกข้างหนึ่งนะคะ
อีกอันหนึ่ง ใช่นะครับ
นี่คือสำเร็จแล้วหนึ่งอัน ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ต่อไปเราทำอะไรคะ
ประกอบไว้เสร็จทั้งแผ่น
โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าประกอบแล้วเป็นยังไง
ครับผม ถ่ายไปค้างไว้ ครับตอนนี้เราก็ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบในรถกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมครับก่อนอื่นเราไปดูรถเราก่อนนะครับ ไปดูกันเลย
ไปค่ะ
ไปคุณครูพาไป
ค่ะและนี่ก็คือข้างในรถของเรานะคะ นี่นะคะ ก็คือเราจะล้มเบาะไปแล้วนะคะก็ แต่เอ่อ CRV อ่ะ ก็คือเวลาเราล้มเบาะไปแล้วเนี่ย มันจะแบบว่าไม่เรียบ
ใช่มันจะนูนมันนิดหน่อยนิดนึงนะครับ
ใช่ใช่มันจะนูน เราก็เลยทำเป็นเซตเป็น
กระบะขึ้นมานิดนึง
อ่าเป็นกล่องขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเรามายกใส่รถกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ค่ะ ไปค่ะ
ครับไปครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรา
เบาๆกันเลย
ใช่อันนี้มันก็ไม่หนัก ปึ๊บ เฮ้ย เอา อ่า
นะครับ ยกคนเดียวก็ได้นะครับผู้หญิงก็ยกได้สบายๆเพราะมันเบานะครับ
แล้วเราก็ดันเข้าไปนะคะ
โอเค
นี่นะคะ ด้านนี้เห็นไหม
ก็จะมีช่องสำหรับใส่
ใส่ของ
ใส่ของได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แผ่นที่สองนะฮะ
แผ่นที่สองจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ต่อเข้าไปนะคะ วางให้ตรงกับ เอ่อ จะมีรอย มันจะมีตรงที่ต่อเนาะ
ใช่แล้วครับ
อึ๊บ นี่ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อย
นี่คือชิ้นที่สอง
ใช่แล้วชิ้นที่สามมานะครับ โอเคใส่เรียบร้อยนะครับ แผ่นที่สามมาอันหนึ่งแผ่นที่สามมาใส่ก่อนเลย
แป๊บนึงค่ะ
เปิดประตูครั้งนี้ค่ะ เปิดประตูแถวที่สองเลย แถวที่สามมันจะเปิดยากหน่อยนะครับ เออ โอเคสับล่างกันหนึ่งสองโอเค แล้วก็ใส่เลยนะครับ เรียบร้อย ไปได้
ได้แล้ว
เรียบร้อย ดู เรียบร้อยนะครับ
เราก็ได้ที่นอนแล้วนะคะ
กว้างใหญ่โอ้โถงมากครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา ที่นอนมาปูดูนะครับ โอเค
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองลองเข้าไปนอนดูนะ ว่ามัน ได้หรือเปล่า จะถ่ายเห็นตูด นี่นะคะ
โอ้โหนอนสบายเลย
สบายมากเลยทุกคน นี่ค่ะ นอนได้สองคนแบบว่าสบายๆเลยอ่ะ
มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลยนะครับ
นี่นะคะนอนนอนสองคนแบบว่าไม่อึดอัดเลยค่ะ ไม่อึดอัดค่ะ
นอนสบายมากเลยไหมครับกับกับเบาะหน้าโอ้โหไกลมาก
เหลือเยอะค่ะเหลือเยอะมากเลยเนี่ย
โอเคสบายนะครับ
แล้วขาก็เหลือเยอะด้วยนะเห็นไหม นะ
ใช่ครับเหลือเยอะมากเลย
เหลือเยอะเป็นเพราะว่าเตี้ยหรือเปล่าไม่รู้
เตี้ยหรอก
นอนสบายเลย
ผม นี่เราทำอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเนาะ ความยาวนะครับจากปลายเท้าไปถึง
อ่าใช่ใช่
ศีรษะนะครับอยู่ที่ร้อยเก้าสิบนะครับผมทางนั้นคนที่สูงร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบนอนสบายๆเลยครับนี่เราทำไว้คือช่วงของเตียงจะเป็นอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับความยาว
ร้อยเก้าสิบค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็
นั่งนั่งก็สบายเนาะ
เฮ้ยนั่ง
นั่งได้
ไม่อึดอัดค่ะ
เออโอเคเลย
แต่สำหรับคนที่สูงก็จะนิดนึงนะคะแต่พอดีว่าสูงไม่ถึงร้อยหกสิบสูงแค่ร้อยห้าสิบแปดเองนะคะก็นั่งได้
สบายเลย
สบายค่ะไม่ไม่ได้อึดอัดอะไรเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับต่อไป นอนสบายเลยอ้าวพันล้านจะเข้าบ้านเข้ามาด้วยลูก พันล้านมาแมวนะฮะ
นี่ค่ะพันล้านอยู่นี่ค่ะ
พันล้านขึ้นรถด้วยไหมลูก
นี่ค่ะพันล้านจ๋าเอาขึ้นรถมาแล้ว
<laughs> จะไปด้วยจะไปด้วย เดี๋ยวไว้ไปก็จะพาไปนะลูก
เดี๋ยวเราไปออกทริปกัน ค่ะ
โอเคเลยนะครับสบายมาก
เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งนั่งได้สบายเลยเนี่ย เฮ้ยแจ๋ว
นี่นะครับ คือไม่อึดอัดแล้วก็กว้างด้วยยิ่งเป็น CRV เพราะช่วงกว้างมากเลยครับนอนสองคนสบายมาก
ใช่ สบาย
โอเคนะครับอ่า
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์รักกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะเราจะพาออกทริปใช้นี่เลยของจริงเลย
ลองไปทดลองใช้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะกับการ DIY ในวันนี้นะครับจาก FC BallThai กินเที่ยวดูบอลก็ ถือว่าโอเคเลยครับต่อไปเราจะได้ นี่ สบายสบายมากครับผม
ค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าคลิปหน้านะคะไม่ใช่ทริปคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมเอาไปลองทำดูนะคะ
บ๊ายบายนี่มีไอ้ลูกแมวอยู่ด้วย
บ๊ายบายค่ะ พลานบ๊ายบายหน่อย พลานบ๊ายบายนะลูกพลาน วัด พลานจ๋า แมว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  นี่คือนักสำรวจ <laughs> ไปแล้ว
โอเค